กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบ ยี่สิบสาม เมษายน หกหก ไปจนถึง ยี่สิบหก เมษายน หกหก ไปรับชมรายละเอียดทั้งหมดกันเลยค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะเรื่องพายุฤดูร้อนเนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้และประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดส่งผลทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะส่วนลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยผลกระทบที่จะได้รับจะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่พายุฤดูร้อนนี่จะต้องระมัดระวังในส่วนของหลังคาปลิวนะบริเวณไหนที่ลมแรงๆหลังคาไปหลายบ้านแล้วก็เตือนกันต่อค่ะโดยจะเริ่มมีผลกระทบทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกก่อนส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปข้อควรระวัง ให้พี่ๆน้องๆทุกท่านเน้นในส่วนของภาคอีสานและภาคตะวันออกก่อนเพื่อนนะ ระวังที่จะไม่ไปอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงและไม่ควรสวมใส่โลหะหลีกเลี่ยงการใช้มือถือขณะเกิดฝนฟ้าคะนองเกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรของท่านไว้ด้วยสัตว์เลี้ยงก็ไม่ควรที่จะสวมใส่โลหะและไม่ควรผูกสัตว์ไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะลักษณะของพายุฤดูร้อนแน่นอนว่าจะมีในส่วนของฝนตกหนักลมกระโชกแรงให้ระวังกันด้วยเดี๋ยวถ้ามีเรดาร์ออกมาแอดมินจะอัปเดตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ค่ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย